สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาพร้อมกับเมนู แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับผม นี่เครื่องเคียงเรายังไม่ ค่อยตำนะครับผมให้ดูเป็นเครื่องเคียงก่อน โอเคครับผมดูวิธีการทำกันเลยครับผม ขั้นตอนต่อมา ตำข่าตำตะไคร้ <coughs> เอาตะไคร้ใส่ครับผม ตะไคร้ใส่ เอาพริกใส่ครับผม ต้องใส่ เกลือเพื่อให้โขลกง่ายหน่อยใส่เกลือประมาณนี้ครับผม ให้มันตำง่ายไหมครับผม นะครับตำกันเลย ตะไคร้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเอาต่อไป หอมแดงใส่ หอมแดงหอมแดง หอมแดงครับ หอมแดงใส่ ตำ โอเคครับผมเราก็ตำ หอมแดง พริกกับตะไคร้เรียบร้อยนะครับผม เราไปดูตอน คั่วใส่หม้อเลยนะครับผมเอาเครื่องแกงลงหม้อนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม ไก่ลงหม้อนะครับผม ไก่ลงหม้อไปเลยไม่มีผู้ช่วยกุ๊กครับวันนี้ เทเลยนะครับแบบบ้านๆ <laughs> แบบบ้านๆนะครับเทไปเลยทั้งพริกทั้งกระเทียม โอเคครับผมเทไปแล้ว เทไก่ลงหม้อนะครับผม มีกระเทียม มีพริกหอม ใส่ไปแล้วครับผมเดี๋ยวคั่วใส่ด้วยกัน ต่อไปแล้วก็ มาตักเครื่องแกงเราลงนะครับผมเพื่อคั่ว เราจะได้คั่วไก่ผมนี่ ตักเลย ใส่ไปเลยครับผม จะได้คั่วใส่ด้วยกันครับผม ตอนแรกเราต้องคั่วไก่กับพริกให้เข้ากันก่อนนะครับผมค่อยเติมน้ำ แกงไก่ใส่วุ้นเส้น ครับผม อ๋อ ไม่มีผู้ช่วยนะครับผม คนเดียว ทำคนเดียวแม่บ้านทำโบ เหนื่อย อ้าวเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมาล้างโคกครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ครับผมเราก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะโคเล่โคเล่เข้ากันก่อน เอาเครื่องแกงเข้ากันก่อนค่อยจุดเตาครับผม โคเล่โคเล่ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้มันไหม้ โคเล่เครื่องแกงให้เข้าก่อน พอเราจะคั่ว คนคนก่อนจะเพิ่งจุดเตานะครับผม เสียงดังหน่อย <laughs> ไม่มีผู้ช่วย <laughs> โอเคครับผม ไปดูขั้นตอนต่อไปเลย โอเคครับผมจุดเตากันครับผม วันนี้หม้อใช้หม้อแบบดีหน่อยนะครับผม เมื่อวานแบบหม้อแบบ ผ่าน โชคชาโชคโซนโชคโชนโชคโชนเขาเรียกโชคโชน ตัวนี้หม้อใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราคนคนโคเลโคเลเข้ากันนะครับผม โคเลโคเลโคเลภาษาอีสานเขาเรียก แบบคลุกเคล้าคลุกเคล้าครับผมคลุกเคล้าภาษาไทยคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วให้เครื่องเคียงมัน สม่ำเสมอให้โดนความร้อนสม่ำเสมอนะครับผม ให้กลิ่นหอมมันออกมา โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไป ครับผมจากที่เรา คลุกเคล้าแล้วเปิดแก๊สเปิดไฟ ให้เครื่องมันคลุกเคล้าเข้ากับ เนื้อไก่นะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราต้องเติมน้ำนะครับผม โคกเรา นี่ ข้างนอกเราต้องน้ำล้างโคกครับผม เทไปเลย นี่ เราไม่มีผู้ช่วยครับผม มีคนถือกล้อง <laughs> จัดไปคราวนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็มาปรุงเครื่องให้น้ำเดือด ปรุงรสตามใจชอบ โอเคครับผมเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปต่อครับผม โอเคครับผมจากหม้อเราเดือดแล้วนะครับผมต่อไปเราต้องมาปรุงแล้วนะครับผม เครื่องปรุงเราก็มีเดี๋ยวนะครับผมมาดูกันใกล้ๆครับผม นี่ ผงนัวครับผมผงนัวหรือชูรสครับผมเกลือ รสดี ปลาร้าครับผมปลาร้าเป็นยี่ห้อหน่อยปลาร้าครับผม แล้วน้ำปลาครับผมนิดหน่อย โอเคครับผมปรุงกันเลยอันดับแรกเราก็ใส่ผงนัวก่อนนะครับผมใส่เยอะใส่ตามใจชอบนะครับผม ใครชอบนัวก็ใส่เยอะๆนะครับผมผงนัวของเราใส่แค่ ช้อนเดียวพอช้อนเดียวพอนะครับผมของเราโอเคครับผม ใส่ลายแซ่บลายครับพี่น้องผงนัว ลองใส่ซ้ำนี่ครับผม ผมใส่ซ้ำนี่ ต่อไปก็ รสดีสัก3 ช้อนนะครับผมรสดี ใส่ไปเลย รสดีหนึ่ง สอง 3ครับผม3 แล้วก็เกลือ เราใส่สักครึ่งช้อนพอครับผมเกลือน้ำปลาร้า เกลือน้ำปลาร้านะครับผมเราใส่แค่นี้ครับผมเกลือโอเค เริ่มให้มันดึงรสชาติความหวานของเนื้อปลาเนื้อไก่ออกมาครับเป็นเกลือ เกลือเป็นสิ่งที่ ดี นะจากนั้นเราก็เติมน้ำปลาหน่อยนะครับผมน้ำปลานี่เรา ขอตวงหน่อยนะครับผมตวงหน่อยตวงหน่อย ตวงให้ใส่ทัพพีก็ได้นะ เทใส่ทัพพีเหมือนตวงให้ นี่ครับเดี๋ยวผมเทใส่ทัพพีนะครับผม มันจะได้รู้นะครับผม หนึ่งทัพพีพอหนึ่งทัพพี โอเคครับผมเอาแค่กินแค่กิน น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าปรุงสุก น้ำปลาร้าใส่แล้วนะครับผม ต่อไป น้ำปลาเรายังไม่ใส่นะครับผมน้ำปลาเราใส่ตอนที่เราจะชิม เดี๋ยวเรา ปรุงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราตั้งหม้อไว้ แต่ บังเอิญ ทำแกงวุ้นเส้นนะครับผม มันต้องมีใบแมงลักใช่ไหมครับผม เดี๋ยว คลิปนี้ผมต้องวิ่งไปตลาดแล้วนะครับผมไปแบบด่วนๆนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยว ผมต้องวิ่งไปซื้อ ใบแมงลักแล้วนะครับ เดี๋ยว มาดูตอนต่อไปนะครับผม ซื้อใบแมงลักกันครับผมไป ครับผม มาแล้วครับผมมาแล้ว มาแล้ว นี่ มาแล้วพี่น้องพวงมาลัยด้วยพรุ่งนี้วันพระครับผม จากเราได้ใบแมงลักมานะครับผมวิ่งกับ ใส่เกียร์หมาไปเลยครับผมเกียร์5วิ่ง ไปตลาดครับผมได้ใบแมงลักมาเดี๋ยวเราล้างก่อนครับผม ล้างก่อนนะครับผม จากที่เรารีบไปซื้อใบแมงลัก นี่นะครับผม ใบแมงลักเรา ก็ทำการหั่นหรือเด็ดใบเป็นที่เรียบร้อย ก็มีต้นหอม ใบมะกรูด ไว้ ลงหม้อนะครับผม วุ้นเส้นเราก็ เรียบร้อยวุ้นเส้นต้นสนนะครับผม วุ้นเส้นครับผม เดี๋ยวเราจะลงหม้อแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปลงเส้นนะครับผม นี่นะครับผมเส้น ลงไปเลยช่วงเดือดๆเส้นมันสุก ปึ๊บ นะครับผม เสร็จแล้วเส้นไปเรียบร้อยพอครับผม คนมันเส้นเรามันอยู่ข้างล่างปะปนกันไป เส้นเรามันสุก ใกล้เสร็จแล้วครับผม ตอนต่อไปเราจะใส่ผัก ขั้นตอนต่อไปใส่ใบมะกรูดครับผม ลงเลย แล้วก็ ต้นหอม ใบต้นหอมใบมะกรูด ต้นหอมกับใบแมงลักนะครับผม นี่เราเทเลย เทเลยพี่น้องเทเลยใส่เยอะเรา ชอบเยอะ เป็นไงพี่น้องหน้าตาสีสัน นะใส่ก่อน คนก่อน ไม่ต้องคนนะครับผม ไม่ให้พอสุกแล้วเราก็ปิดแก๊สนะครับผม ไม่แก๊สปึ๊บปึ๊บให้กลิ่นใบแมงลักมันออก แล้วก็ พร้อมปรุงพอแล้วครับผม เดี๋ยวผักมันจะช้ำ ไม่อร่อย โอเคครับผมเราปิดแก๊ส โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผม มาครับผม กินข้าวแกงไก่ใส่วุ้นเส้น ข้าวสวยร้อนๆโอเคครับผม ไก่ ไก่ของไก่ นะครับผม ท้ายคลิปแล้วนะครับผม ท้ายคลิปแล้วต้อมก็ ขอฝาก ช่อง ต้อมวิถีลูกอีสานในกรุงด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ มาพูดคุยกันนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝาก ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมช่อง อีสานบ้านๆกับต้อมวิถีลูกอีสานในกรุงด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม